วันหนึ่งให้ทานอย่าได้ขาดมีมากมีน้อยก็ตามได้เข้าปั้นหนึ่งใส่บาตรยังดีนะ เศรษฐีมีเงินเป็นล้านล้านก็ตามเขาไม่ได้ใส่บาตรเศรษฐีสู้เราไม่ได้นะ เรามีข้าวปั้นหนึ่งได้สบาตรนี่เป็นกุศล กุศลอันนี้แหละเข้าหล่อเลี้ยงจิตใจของเรานี่แหละคืออาหารของใจนี่แหละคือเครื่องพึ่งเป็นพึ่งตายของใจคือกลางบ้านช่องถนนหนทางต่างๆที่เต็มอยู่โลกธาตุซึ่งแสวงกันเป็นบ้าอยู่ไม่รู้จักประมาณนี้ไม่ได้มีความหมายนะ ความหมายจริงๆคือบุญคือกุศล ให้แก่ใจเวลานี้ไม่มีใครมองดูหัวใจนะมันมองดูเป็นบ้ากันหมดตั้งแต่ภายนอก เรื่องภายในใจเป็นยังไงยังไงไม่มองดูกันนะนี่ละใจขาดความเหลียวแล
ท่านจึงแสดงไว้ในธรรมว่านัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้เลยในสามแดนโลกธาตุ ถืออำนาจแห่งกรรมเป็น